คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 18 กรกฎาคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA Summer League ของสหรัฐอเมริกาเช้าวันศุกร์ครับลงสนามทั้งหมด 8 คู่ และ 2 คู่ที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่อง NBA 222 วันนี้ครับ คู่แรกเจ้าไดโนเสาร์โตรอนโตแรปเตอร์เจอกับสะพานทองโกลเด้นสเตทวอริเออร์ตอน 9 โมง และถัดมาครับ 10 โมงครับ เวลาสายๆ LA Clippers เจอกับ Denver Nuggets ทีมไก่ทอดครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ 2 คู่นี้ ไปสรุปผลงานหน้าช่อง NBA 222 เมื่อเช้านี้ครับ ก็ผิดพลาดไปทั้ง 2 คู่ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยครับ โดยคู่แรกคลิปแลนด์คาเวเลียเจอกับราชันซาคราเมนโตคิงคลิปแลนด์แพ้ไป 86-94 ซึ่งในคู่นี้ผมให้เลือกยืนฝั่งคลิปแลนด์คาเวเลียครับ ก็แพ้ไป 8 แต้มราคาเปิดอยู่ที่ 5 แต้มครับพลาดไปแค่ 3 แต้มเท่านั้น โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดครับเป็นการ์ดดาวรุ่งของซาคราเมนโตคิงครับนิกคลิฟฟอร์ด 19 แต้ม 7 รีบาวด์ 9 แอสซิสต์ครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟเจอกับพระอาทิตย์ฉายแสงฟินิกซ์ซันครับ คู่นี้ก็น่าเสียดายครับตามฟอร์มทิมเบอร์วูฟเหนือกว่ามากครับเป็นต่ออยู่ประมาณ 8 แต้ม ก่อนแข่งก็คิดว่าน่าจะข้ามฟากได้ครับแต่สุดท้ายเอาชนะไป 89-85 เอาชนะได้แค่ 4 แต้มเท่านั้นครับขาดไปแค่ 4 แต้มครับ ทิมเบอร์วูฟเองก็มาเครื่องร้อนช้าครับมาสตาร์ทติดในควอเตอร์ที่ 4 ซะแล้วครับเช้านี้ก็น่าผิดหวังสำหรับในช่องครับ การวิเคราะห์เช้าวันศุกร์บู๊กันต่อครับโตรอนโตแรปเตอร์ไดโนเสาร์ดวลกับสะพานทองโกลเด้นสเตทวอริเออร์ โดยทางด้านแรปเตอร์ครับนำโดยจาโคบี้วอเตอร์จามาลเชดโคลินเมเร่บอยส์ครับแล้วก็เจมิสันแบทเทิลโดยมีโคลินคัสเซนตัน เป็นเซนเตอร์คอยรีบาวครับ ส่วนสะพานทองโกลเด้นสเตทวอริเออร์ครับนำโดยพอยการ์ดตัวความหวังโทเรนอาร์มสตรองครับวิลริชาร์ด แจ็คสันโรตัวแม่ทัพครับเบรกฮินสันและก็มาเควสโบเดนเป็นเซนเตอร์ โดยแรปเตอร์เองลงเล่นไป 3 เกมชนะรวดครับในศึก NBA Summer League ครับ ส่วนสะพานทอง Golden State Warriors ครับชนะ 2 แพ้ 3 เกมครับ และคู่นี้ทุกสำนักก็ว่าไปทางเดียวกันครับว่าแรปเตอร์ครับ ค่อนข้างจะดูดีกว่าสะพานทองในชุดดาวรุ่งชุดนี้ครับ เป็นต่อค่อนข้างโหดค่อนข้างแพงเหมือนกันครับอยู่ที่ประมาณ 9 แต้มครับ แต่อย่างไรก็ตามผมก็มองว่าถ้าว่ากันตามฟอร์มครับแรปเตอร์ดูดีกว่าจริงๆครับ น่าจะชนะเป็นตัวเลข 2 หลักได้ด้วยซ้ำ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับ LA Clippers ครับเจอกับทางด้าน Denver Nuggets โดย LA Clippers ครับนำโดยโคบี้ซันเจอร์ครับแคมคริสตี้ จอร์แดนมิลเลอร์ครับคริสตินฟลาเวอร์แล้วก็โคนันเอนดาเฮาเซอร์ โดยคลิปเปอร์เองครับลงเล่นมาแล้ว 3 เกมชนะรวดครับ ส่วนเดนเวอร์นักเก็ตลงเล่นมาแล้ว 3 เกมแพ้ทุกเกมครับ วันนี้จะนำโดยทางด้านทามาลเบส รีสบิ๊กแมนครับ สเปนเซอร์โจนส์ครับ ดารอนโฮมส์เดอะเซคันส่วนเซนเตอร์ใช้เป็นไทเรลฮาริสัน ถ้าเทียบกันตามฟอร์มครับ ก็ต้องบอกว่าเดนเวอร์นักเก็ตไม่น่าจะสู้ได้ครับ เพราะคลิปเปอร์ชุดนี้เองครับก็ชนะมา 3 เกมรวดครับ แล้วก็การเจอมาแต่ละทีมก็ไม่ได้อ่อนมากซะด้วยครับคลิปเปอร์ก็ยังสามารถผ่านได้มาเจอเดนเวอร์ในวันนี้ครับ บาสชุดดาวรุ่งก็ดูแล้วไม่มีอะไรครับ เป็นรองอยู่ประมาณ 9-10 แต้มครับ วันนี้ผมชอบบาสต่อครับ LA Clippers น่าจะชนะเดนเวอร์นักเก็ตได้ครับ เป็นตัวเลข 2 หลักในวันนี้ ทัศนะจารย์เจ 18 กรกฎาคม 2025 ผมให้ไว้ 2 คู่คู่แรกครับแรปเตอร์ต่อ 9 แต้มก็น่าจะข้ามฟากสะพานทองไปได้ครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับ LA Clippers ก็เป็นต่ออยู่ประมาณ 9 แต้มเช่นเดียวกันครับ วันนี้ไปบาสต่อ 9 แต้มทั้ง 2 คู่
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ